สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับแบรนด์ชั้นนำของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นนาฬิการะดับแฟชั่นแบรนด์เนมนะครับ Issey Miyake ในรุ่น TO Automatic ในรหัส Ref SILA S004Y นะครับที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องปรับเทียบเวลารวมถึงเปลี่ยนซีลยางกันน้ำฝาหลังนะครับและนาฬิกา Issey Miyake นะครับมีความโดดเด่นทางด้านการดีไซน์ ซึ่งเป็นนัยสำคัญนะครับนาฬิกา Issey Miyake นั้นจะถูกออกแบบมาแบบมินิมอลนะครับซึ่งเมื่อเห็นแล้วนะครับก็สามารถทราบได้ทันทีนะครับว่าเป็นแบรนด์ Issey Miyake นะครับเนื่องจากความมินิมอลบนหน้าปัดนะครับการดีไซน์ตัวเรือนที่เรียบง่ายแต่ดูดีนะครับและความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้จะอยู่ที่หน้าปัดซึ่งเป็นแผ่น disc แล้วก็จะมีชุดเข็มที่ติดกับแผ่น disc เป็นสีขาวนะครับส่วนแผ่น disc จะเป็นสีดำ2วงนะครับเพื่อจะบอกนาทีและชั่วโมงนะครับและนาฬิกาก็ขับเคลื่อนด้วยระบบกลไก automatic นะครับที่เป็นเครื่อง in-house ของมิยาเกะนะครับซึ่งทำร่วมกับ Seiko นะครับก็จะเป็นคล้ายๆของเครื่อง NH หรือว่าเครื่อง CR นะครับจะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้สามารถขึ้นลานมือได้นะครับโดยที่ไม่มีจานวันที่หรือว่าจานสัปดาห์มารบกวนบนหน้าปัดนะครับทำให้มีความมินิมอลแบบเด่นชัดที่สุดเลยนะครับและขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีการถอดหรือล้างประกอบนะครับแล้วก็หยอดน้ำมันจักรรวมถึงทดสอบในเรื่องของเวลานะครับมาดูขั้นตอนของการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับขั้นตอนแรกนั้นเราจะรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนเลยนะครับแล้วก็จะใช้แปรงแบบใยแก้วนะครับขัดชิ้นส่วนต่างๆที่มีอาการน้ำเข้ามานะครับทำให้เกิดความชื้นแล้วก็เกิดออกซิไดซ์บนชิ้นส่วนจักรนะครับเราจะล้างชิ้นส่วนจำพวกนี้ให้สะอาดหมดจดนะครับและนำไปล้างด้วยเครื่องปั่น3น้ำนะครับส่วนตัวเรือนเราก็นำมาล้างทำความสะอาดแถมไปให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากสังเกตดีๆนะครับหน้าปัดหรือว่ากระจกนะครับจะเป็นกระจกแบบ multi-coat นะครับก็คือเคลือบสารกันแสงนะครับที่บนหน้าปัดนะครับมีอาการเสื่อมสภาพนะครับในจุดนี้เราจะแถมการขัดออกให้นะครับให้เป็นกระจกใสนะครับเพราะว่าการที่ multi-coat เสื่อมสภาพนั้นจะดูเวลาได้ยากนะครับแล้วก็จะสะท้อนแสงนะครับทำให้แสบตานะครับทำให้ใส่แล้วก็วิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีในการมองเห็นตัวเข็มนะครับจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเราจึงได้ทำการลบออกให้นะครับส่วนการขัดการล้างตัวเรือนนั้นเราจะทำให้ฟรีนะครับเมื่อท่านมา service กับทางเรานะครับถ้ามีบริการล้างเครื่องส่วนใหญ่ช่างก็จะแถมการล้างตัวเรือนไปให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาล้างตัวเรือนอย่างเดียวก็ทำได้นะครับคิดบริการตัวเรือนละ 100-200 บาทนะครับแล้วแต่ความยากง่ายนะครับแต่ถ้าเป็น IN ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีค่าความเสี่ยงครับและเมื่อนาฬิกาประกอบเสร็จนะครับเราก็นำมาปรับเทียบเวลานะครับโดยเครื่องทดสอบเวลานะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเดินมีความเที่ยงตรงอยู่ที่ 0.3 นะครับส่วนกำลังจะอยู่ที่ 230-240 135 นะครับขึ้นลงเป็นจังหวะนะครับขึ้นไปถึง 250 นะครับก็ถือว่าผ่านมาตรฐานของเครื่องในระดับ Seiko แล้วนะครับและนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage MODIFY WATCH Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ www.modify-watch.com นะครับหรือสามารถนำนาฬิกาสุดรักยิ่งของท่านนะครับมาเซอร์วิสถึงที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับพิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระราม 3 นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางหูกระจงคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟนะครับเรารับเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรก็สามารถเซอร์วิสได้นะครับรับตั้งแต่ Seiko ยันแบรนด์ high-end เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับเราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันพร้อมด้วยการบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนที่เรานำมาเซอร์วิสให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ